สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตโดยการใช้วงเวียน ซึ่งในการสร้างรูปเรขาคณิตต้องอาศัยความรู้ในการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิต โดยเริ่มจากข้อที่หนึ่งค่ะ คือการสร้างส่วนของเส้นตรง ให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ค่ะ ซึ่งจากโจทย์นะคะ ได้กำหนดส่วนของเส้นตรงมาแล้วหนึ่งเส้นค่ะ โดยเราต้องสร้างส่วนของเส้นตรงเส้นใหม่นะคะ ให้ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่โจทย์กำหนดมาค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราต้องสร้างรังสีขึ้นมาก่อนหนึ่งเส้นค่ะ ซึ่งรังสีที่เราสร้างนะคะ ต้องมีความยาวพอสมควร และต้องมีความยาวมากกว่าส่วนของเส้นเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่โจทย์กำหนดมาค่ะ เมื่อเราได้เส้นรังสีแล้วนะคะ ให้เราตั้งชื่อรังสี ให้ตั้งชื่อเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ค่ะ โดยในรังสีเส้นนี้นะคะ จะตั้งชื่อว่ารังสี โอ พี ค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรานำวงเวียนมากางให้มีความยาวรัศมี ยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่โจทย์กำหนดมาค่ะ แล้วให้เรานะคะ นำจุด O หรือจุด P เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนค่ะ โดยในที่นี้นะคะ จะเลือกจุด O เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุน แล้วลากส่วนโค้งผ่านรังสี โอ พี ได้เลยค่ะ เมื่อเราลากส่วนโค้งผ่านรังสีแล้วนะคะ เราก็ได้จุดตัดขึ้นมาหนึ่งจุดค่ะ ก็คือจุดนี้ แล้วเราให้ แล้วเราก็จะตั้งชื่อจุดนี้ว่า จุด C ค่ะ และเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่โจทย์กำหนดมาค่ะ ในการตรวจสอบนะคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่า ส่วนของเส้นตรง โอ คิว ที่เราสร้างได้กับส่วนของเส้นตรง เอ็ม เอ็น มีค่าเท่ากัน ให้เราลองเปลี่ยนจุดหมุนนะคะ จากเดิมเป็นจุด O ให้เราเปลี่ยนจุดศูนย์กลางการหมุนเป็นจุด C ค่ะ แล้วใช้ความยาวรัศมีเท่าเดิมในการหมุน โดยเราให้จุด C เป็นจุดศูนย์กลางในการหมุนนะคะ จะสังเกตได้ว่าส่วนโค้งที่ได้ตัดกับจุด O พอดีค่ะ นั่นคือส่วนของเส้นตรงเส้นใหม่ที่สร้างนะคะ มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรงเดิมที่กำหนดมาค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในข้อที่หนึ่งก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าในข้อที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ
การกดติดตาม